สวัสดีวันหยุดยามเช้านะครับ วันนี้มาชวนเพื่อนๆดื่มกาแฟอีกแล้วครับ กาแฟสองช้อน น้ำตาลสองช้อนครึ่ง แล้วก็ครีมเทียมสองช้อนนะครับ กาแฟอร่อยของผมนะครับ แล้วก็พร้อมเบเกอรี่ครัวซองที่อร่อยมากนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ พักผ่อนนะครับ ให้เต็มที่นะครับ เป็นวันพักผ่อนของเราทุกๆคนนะครับ อยากให้ทุกคนนั้นมีความสุขที่สุดนะครับ ให้เพื่อนๆได้ ให้ความสุขกับตัวเองเยอะๆนะครับ ความสุขนั้นไม่ต้องหาจากใครนะครับ ไม่ต้องหาที่ไหน เราสร้างได้ด้วยตัวเองนะครับ เราคือคนแห่งความสุขนะครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆท้อหรือว่า เพื่อนๆมีปัญหาในใจนะครับ ที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ไม่สามารถพูดกับใครได้นะครับ ให้เพื่อนๆพูดกับตัวเองนะครับ แล้วสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะครับ เรา คือผู้ที่เข้มแข็งนะครับ คือผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ดังนั้นความสุขนี้เราต้องให้กับตัวเองนะครับ เพื่อไอเดียดีๆจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วเราจะผ่านพ้นทุกวิกฤตได้นะครับ เชื่อผมครับ คนเรานั้น เกิดมาบนโลกมนุษย์นี้นะครับ คือคนที่แข็งแรงแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับ จงภูมิใจนะครับ ไม่ว่าจะ อยู่ในสถานะใดๆก็ตามนะครับ เราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเองนะครับ ด้วยกำลังใจที่ดีนะครับ เช้านี้นะครับ กินกาแฟอร่อยนะครับ อยากให้กินกาแฟร่วมกันนะครับ ในยามเช้านะครับ ช่วงเช้าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ แห่งการพักผ่อนนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ จงมีแต่อารมณ์ที่ดีนะครับ จงสร้างอารมณ์ที่ดี จงมีอารมณ์ที่ดี นะครับ ในทั้งวันและทุกๆวันนะครับ ฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนการสร้างอารมณ์ที่ดีนะครับ แล้วไอเดียจะเกิดขึ้นนะครับ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเรานะครับ คิดแต่สิ่งดีๆนะครับ อารมณ์จะดีทั้งวันนะครับ วันนี้วันหยุดขอให้เพื่อนๆเที่ยวอย่างสนุกนะครับ ปลอดภัยนะครับ อ่า แล้วก็ มีความสุขกับคนที่รักนะครับ อร่อยครับ ของเซเว่นก็อร่อยได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง อ่า ไปหาซื้อที่ไหนไกลๆนะครับ อันนี้จะเป็นแพ็คห้าตัวนะครับ ผมชอบซื้อมาอร่อยดี เนี่ยครับความสุขสร้างง่ายๆครับ ตอนเช้าผมก็ตื่นมาทำชีวิตให้สดชื่นนะครับ เช้ามาก็กินกาแฟกิน ของที่ชอบ นะครับ เพิ่มพลังงานที่ดีให้กับตัวเองนะครับ รักตัวเองมากๆนะครับ